ครับสวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องพบกับช่องตลาดนัดวัวออนไลน์อีกคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับตลาดนัดวัวออนไลน์เบ้าหลุดกับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านค่ายสมศรีคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับผมสำหรับพิกัดตลาดนี่กะบ้านค่ายสมศรีครับผมตำบลโคกก่อครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามตลาดเพิ่นจะเปิดทำการทุกวันจันทร์นะพี่น้องครับผมมื้อนี้กับบรรยากาศในตลาดก็มีงัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งหลายอยู่ครับ นี่ครับตลาดมันชนกันกับของหนองกรุงนาเชือกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมอาจจะ มีเวลานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องนะครับเบิ่งกันยาวๆไปน้กันนะครับเนาะมื้อนี้ครับผมเอา เดี๋ยวเรามาเบิ่งคู่แรกชุดแรกครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวเบิ่งคู่แรกชุดแรกน้กันไปเลยครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้เป็นยังไงครับได้ตัวไหนมาเนี่ย
ได้แม่ลูกน้อยนะครับแม่ลูกผูดอก
แม่ลูกผู้เนาะคู่นี้เนาะครับเดี๋ยวครับเบิ้งคู่นี้ก่อนชุดแรกโค้มแรกเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกลูกตัวผู้ นี่ครับตัวลูกเพิ่นตัวแดงดีสีเข้มๆนี่แหละลูกได้จักเดือนละครับเนี่ย
ลูกที่2 เดือนกว่าแล้ว
ลูก2 เดือนพอชัดเจนบ่
พอประชัดเจนครับ
พอบ่ชัดเจนพี่น้องแต่ว่าเบิ้งโตเอาเด้อพี่น้องเด้อแดงดีล่อๆนี่แหละสีเข้มๆนี่แหละพี่น้อง นี่ครับแม่ตอนนี้ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับท้องว่าง
แม่ท้องว่างส้นสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ที่140ดอกครับ
140บวกๆอยู่ดอกพี่น้องโตแม่เพิ่นให้เบิ่งมุมไกลๆแดงๆดีๆสีเข้มๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเรื่องเม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงอันนี้กีบหูดำครับผม นี่เด้อ ครับโตแม่เพิ่นลำโตยาวครับผมพี่น้องโค้งสร้างกระดูกแข้งขาใหญ่เด้อครับเด้อครับเอานี่แหละครับโบดดีอยู่ดอกครับผมนี่แหละคู่นี่คู่โค้มแม่ลูกครับผม นะครับ นี่ครับเอาบัดนี้สิพาถามราคาเด้อครับบัดนี้ นี่ครับคู่นี้โค้มนี่เปิดไว้หลายปานไหนครับ
9,500ครับ
เท่าไหร่ก่อนนะ
9,500
19,500พะนะพี่น้องเอ๊ะบัดนี้เอานี่เด้อครับเด้อครับผมผู้ใดสนใจอยากจะได้ร้อยเลี่ยงพี่น้องนี่แหละ19,500 บาทแม่ลูกลูกตัวผู้ครับผมพี่น้อง เปิดกันโดยโค้มแรกนี่แหละมีตัวใดอีกครับอันนี้แม่สาวเนาะ อันนี้เป็นแม่สาวครับผมอายุหลายมาได้แล้ว
อายุก็สิชนปีแล้วครับ
อายุชนขวบปีพอดีครับผมพี่น้องเป็นแม่สาวครับผมผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์อยู่
หานะครับ
ส่วนสูง125นี่นะครับเด้อเบิ้งส่วนท้ายครับผมพี่น้อง เอา <laughs> ส่วนสูงว่ามันสิหลายกว่านั้นอยู่บ่ครับมัน 130พุ่นเนาะ
หลายกว่านั้นนะครับหลายกว่านั้นอยู่หรอก
นี่ ครับผม
5,000
15,000 บาทครับผมพี่น้องแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ โบดดีพี่น้องเอา ถือว่าโบดครบเครื่องแหละนี่เด้อครับเด้อขอแข้งขาหน้าตาเพิ่นเนื้อหนังเม็ดสีบ่ต้องห่วงเลยครับผมเครื่องดำ นี่ครับเอาเบิ้งทายางพร้อมพอดีเลยพี่น้อง 15,000 บาทต่อรองได้
ต่อรองไหนครับ
ต่อรองได้พร้อมพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อ นี่แหละครับให้เบิ้งโตเต็มๆเม็ดสีดีๆครับ งัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ ครับผมมีเท่านี้เนาะมื้อนี้3ตัวครับผมโคมหนึ่งกับแม่สาวเด้อพี่น้องครับผมกะผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์อยู่อยากจะได้แบบนี้ฝากเบอร์นะครับ
087ครับ 866
866
4741ครับ
4741ครับผมหอยทองมีเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอ้ามันมันครับผมมันมันครับ ครับเห็นลงรถมาทางนี้เพิ่นไปใส่แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะครับเนาะ ครับผม นี่นะครับเด้อฟังทางด้านนี้ครับผมเพิ่นเอารถไปจอดเดี๋ยวพี่น้องกะเห็นเพิ่นเอาลงมานะครับเนาะ เพิ่งโตรถเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวชุดนี้นะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ <laughs> เพิ่นกำลังเอารถไปจอดอยู่พี่น้องเพิ่งโตรถลงมาได้นี่ชุดนี้ครับผม นี่ครับผมกะมีงัวงามเข้ามาอีกเนาะครับเนาะเมื่อกี้เลยครับผมเพิ่งลงรถมาใหม่ๆเลยพี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพาสอบถามกับเจ้าของเพิ่นเบิ้งนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับมื้อนี้เป็นยังไงเนาะครับมา
นี่ครับมีมาแม่ลูกแล้วกัน
แม่ลูกแล้วก็ผูเนาะครับเนาะครับผมแม่ลูกแม่หัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาเบิ้งลูกก่อนพี่น้อง อันนี้แม่ลูกลูกโตผูเนาะ ลูกผูพี่น้องแม่ลูกลูกผูลูกได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกก็ประมาณ4 เดือน5 เดือนเนี่ยครับ
ลูก5 เดือนครับผมแม่ท้องว่างบ่
ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างส้นสูงแม่ประมาณเท่าไหร่ครับ
140บวกลบเนาะ
140บวกลบครับผมพี่น้องจริงๆผมว่ามี40เทิร์นแหละเอาเพิ่นตีตั้มไว้นะครับเบื้องโตลูกพี่น้องเอายางรอเลยพี่น้องเด้อนี่ก็ได้ลูกเพิ่นนะครับแขนอันตันเลยครับเอานี่นะครับเบื้องโตแม่บัดที่นี่ครับผมพี่น้องเอาปุ่นครับ นี่เด้อครับเอาเครื่องดำครับผมพี่น้อง เอาเดี๋ยวนะครับเด้อไปหาลูกไปหาแม่ดูลูกบ่ได้ไปหาลูกเพิ่นนะ <laughs> นี่ครับเบื้องโตลูกเพิ่นลูกเพิ่นนี่แดงดีเม็ดสีนี่บ่ต้องห่วงเลยล่ะครับผม นี่เด้อครับเด้อขอแข้งขาเพิ่น นี่ครับ นี่ครับอันนี้ลูกที่ไหนครับเป็นเห็นตีเบอร์ไว้เป็น F พร้อมบ่ F1 เหรอ F1 มีใบบ่ครับนี่
บ่มีครับบ่ได้เอามาแต่ว่าคันตามหาก็สิพ้ออยู่ดอก
ใบ อันนี้ครับผมเป็น
รถน้ำคอกเอง
F1 เนื้อพี่น้องนะครับ RD01 ครับผม F1 เนื้อพี่น้องเนาะครับผมตัวนี้สายแม่เพิ่นนี่เป็นสายใดเฮารู้บ่
บ่รู้ครับ
บ่รู้เนาะครับเนาะที่ใบเผ็ดบ่มีมาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับผมแต่ว่าค่ะลองคุยกันเบิ่งนะครับเนาะเพื่อเพิ่นหาใบให้ได้นะครับกับเจ้าของเก่าเพิ่นว่า
มีอยู่ครับเว้าเรื่องใบน่ะแต่ว่าบ่ได้สอบถามเพิ่น
นะครับ ใบ อ๋อใบนี่มีอยู่ครับผม
เพราะว่าก็เอามาทั่วไปเลยนะครับ
ครับผมเอาที่นี่ครับผมฟังราคานะครับบัดนี้คู่นี่โคมนี่เปิดไว้หลายปานใด
ราคาโปรพิเศษครับ 29,000 ครับ
29,000 บาทพี่น้องราคาโปรพิเศษพะนะพี่น้อง เอานี่เด้อครับเด้อกินหญ้าดีกินหญ้าเก่งพี่น้องเบิ่งนี่กลมอยู่นี่ นี่ครับ 29,000 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเอาให้เบิ่งคู่กันครับผมพี่น้อง 29,000 บาทนี่แหละอ่ะบัตรที่นี่เป็นสายผูพี่น้อง อ่ะครับผมตัวนี้สายผูพี่น้องส้นสูงกับประมาณ125น่าจะได้อยู่ดอกพี่น้อง125บวกๆเด้อครับเด้อครับผม กีบหูดำคอแข้งขาง่ายดีพี่น้องเอาบดๆนี่แหละ
เดี๋ยวไปเสียงมา
นี่ครับเอานี่เด้อ
เราแวะมาเนี่ยถามครับ
ครับ ตัวนี้เปิดไว้หลายไปไหนครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 12,500 ครับ
12,500 พี่น้อง112,000
ทุนหน่อยเอาไปคุ้มฝูงครับพี่น้อง
นี่ครับคุ้มมูคุ้มฝูงได้เด้อครับเด้อแบบนี้ครับผมอ่ะนี่ครับ <laughs> มาสั่งมาเดี๋ยวว่าแหละ คุ้มหมูฝูงคุ้มดากอยู่
ผมด่าเอาไปเมียนมือนี่ล่ะ
เอาพี่น้อง นี่ครับ
ใส่บุญ
พูด ได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ 12,500 ต่อรองได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับเอาคุ้มหมูคุ้มฝูงงัวไทยน้อยก็ได้พี่น้องเฝ้าเอาก้อนเนื้อพอเดี๋ยวเพิ่นกำลังมายืนเล้งอยู่นี่
เอาเลยครับเสีย
เอานี่ครับเอาฝากเบอร์นะครับวันนี้
ซื้อควันหมูจะเทียนเนี่ยนะ
096
3577
3577
094ครับผม
094ครับผม หอยกุ้งนะครับเนาะครับผมอ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อครับผมใครสนใจอยากจะได้ครับผมก็เฝ้าโทรเอานะครับเนาะรายละเอียดใดถ้าเบ้าดูถามให้ว่าชัดเจนก็สามารถติดต่อสอบถามกับเจ้าของเพิ่นได้อีกเทียนึงคือเก่าล่ะครับนี่ครับให้เบิ้งมุมกว้างๆมุมไกลๆครับผมอ่ะมันๆนะครับเด้อ
ครับผม
ครับชุดนี้2ตัวนี่ของผู้ใดเนาะครับนี่เนาะสายผู2ตัวนี่ ของผู้ใดเนาะครับ2ตัวนี้มีเจ้าของบ่ ตอนขึ้นรถดิครับนี่ <laughs> ใส่นะครับอันนี้ว่าตัวละเท่าไหร่ครับนี่2ตัวนี่ครับนี่
ตัวบักเถือกัน
ตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ตัวนี้ว่า12
12
แม่นตัวนี้
12บ่ครับเอามาน้ำกันบ่
นี่ละชุดนี้ละชุดนี้ละ
อ๋อชุด นี่ครับมีตัวผู้ตัวนี้เนี่ย12พนะพี่น้องเอาอันนี้ติดต่อกับหอยทองมีได้เด้อครับเด้อ <laughs> นี่ครับประมาณส้นสูงประมาณ130น่าจะได้อยู่ดอกพี่น้องเอา นี่เด้อครับเด้อ เมื่อกี้บ่ได้ถามให้ครับผม นี่ครับ เอานี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็รออยู่พี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้ครับติดต่อกับเบอร์หอยทองมีได้นะครับเนาะอันนี้ครับผมชุดนี้ เอานี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องทางนี่ครับผม ไปหา ลุงหนวดก่อนพี่น้อง โอ้สียางไปใส่เนาะครับเนาะหวัดดีครับหวัดดีครับ เบิ่งว่าครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับนี่ครับเอา
ตัวเดียวนี่
นี่ครับมือนี่ครับผมอันนี้เป็นแม่ท้อง
แม่ท้อง6 เดือนนี่ล่ะ
ท้อง6 เดือนครับผมท้องย่างไงย่างเป้งนี่แหละพี่น้องอ่ะนี่ครับแม่เฟรมใหญ่ๆหล่นๆครับผม
สองน้ำบึ้มบึ้ม
เอาฟังราคาก่อนนะครับตัวนี้
35,000ห้องไว้แล้ว
35,000 บาทราคาห้องไว้เด้อพี่น้องครับผมเบิ้งหน้าตานี่ครับ นี่ครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งคอแข้งขาเนื้อหนังน้ำไต บดนี่แหละพี่น้อง
มกรา
ครับเด้อ นี่ครับท้องกับพอได้บัตรที่นี่
วีโก้
ท้องกับวีโก้2 ล้าน
ซีไว้
ครับผมวีโก้2ล้าน YZ 243/1พี่น้อง นะครับ อันนี้วันผสมกับ15 พฤษภาคม67เด้อพี่น้องเด้อกำหนดคลอดกับวันที่16 มกราคม68ครับผมพี่น้องอ่ะแม่อ้างย่างไงครับผมส่วนสูงประมาณ145น่าจะได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ้งถ่ายเพิ่นยืนยกเธอเลยได้แหละเหลียวเบิ้งไกลๆว่ามันสายผูที่แรกเอานี่ครับเบิ้งครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งฟังนี่เด้อบัดนี้ครับผมเบิ้ง นี่ครับกกหางไงครับผมเครื่องอมเนื้อแม่นี่ครับผมหางท้ายลามดีพี่น้องเอานี่ครับงัวบ่มีตำหนิเนาะครับผมอันนี้ครับนี่นะครับบนเบิ้งเม็ดสีครับผมพี่น้องยืนยกยืนอยู่นี่แหละพี่น้องเอา นี่นะครับเด้อ นี่ครับเบื้องหน้าตาครับผมมันเป้งเหรอพี่น้องกะเป็นแม่ทองแก่แล้วเนาะครับผมอันนี้
เอาจับข้อก็ดีเนาะล่ะ 35,000
35,000 ครับผมราคาต่อรองได้
ต่อได้ละแต่100 โลพอจะไปส่งอยู่หรอกราคานี่
ต่อรองได้อีกครับผม ราคานี้ส่งฟรี100 กิโลพนะพี่น้องเอานี่นะครับเด้อ
สิไปให้พี่น้องอยู่สิบืนไปหรอก
ครับ ทองที่ใดครับอันนี้
ท้องสองนี่ละ
ทองที่2ลูกที่2ค้าทองเด้อพี่น้องท้องกับYZ 243/1 วีโก้2ล้านเด้อครับเด้อ
ปีละลูกนี่ล่ะ
เอานี่ครับ
ง้อปีละลูกนี่
ให้เบิ้งไกลๆมุมกว้างๆเด้อพี่น้อง
พอขายเราลูกมันน่ะ
บ่
ตัวพี่ตัวเนี่ยในท้องนี่
ครับเพิ่งแย กออกไปเนาะ นี่ครับเอา
โอ้ยลูกญาติกัน
นี่นะครับ 35,000ครับ
พ่อกล้าขายลูกก้อนเพราะว่าเมียมันชัดเจนแล้ว
มาตัวเดียวเนี่ยครับมื้อนี้เดี๋ยวตัวเดียวบ่
มาตัวเดียว
เอาฝากเบอร์นะครับบัดนี้
063
063
012
012
0792
0792ครับผมลุงหนวดครับผม
เขายิ้มจังน้อยก็ยิ้มแห้งๆวะ
ครับผมเบอร์ถึงนะครับเบอร์ถึงเนาะมื้อนี้เนาะเบอร์ถึงเนาะ
ฝนตกเราฟ้าไปเลย ฮะ บ่ถึกแท้
เบอร์ถึง
โทรมาตำตึงรถตำพญหนวด
ครับผมเอามันๆครับมันๆเอาครับผมนี่แหละพี่น้องกะพาเบิ้งนะครับเนาะชุดนี้ครับผมเดี๋ยวบัดที่นี่มาเบิ้งทั้งสาย เบาๆเด้อพี่น้องเด้อหวัดดีครับครับผมราคาเกษตรกรบัดที่นี่
15,000ว่า
ตัวละ 1,500 ครับผมพี่น้องนี่อันนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
แมน
ป้าดพี่น้องตัวละ 1,500
ก็15,000
นี่ครับเบิ้งเอานะครับนี่ตัวละ 1,500 พะนะตัวบักไง
นี่ก็ 15,000
เอานี่นะครับเด้อครับเอาชุดนี้นะครับเนาะเป็นแม่สาวเด้อพี่น้อง
7 ตัว
มีทั้งหมด7ตัว
แมน
ครับผมมีครับเรื่องเม็ดสี 1,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สาวนางครับผมอายุประมาณไหนครับประมาณปี
ปีกว่าครับ
กว่าๆเนาะครับผมนี่ครับเบิ้งนี่ครับเบิ้งตัวนี้ครับผมพี่น้องเอาให้เบิ้งรายละเอียดแต่ละตัวเด้อ 1,500 บาททุกตัวครับผมชุดนี้ นี่ครับเป็นของขวัญใกล้สิปีใหม่แล้วว่าสั้นครับผม นี่นะครับเด้อช่วงเกี่ยวเขานะครับผมพี่น้องมีพื้นที่ผู้ใดอยากจะไว้นะครับเนาะอยู่นี่นะครับมี7ตัวเด้อพี่น้องเด้อครับผม นี่ครับเอานี่ครับโบดดีแดงดีสีเข้ม
15,000ที่หนึ่ง15,000ที่สอง
ครับ เอานี่ครับทุกตัวนะครับเนาะครับผมพี่น้อง ส่วนสูงกับประมาณ130น่าจะได้เด้อพี่น้อง125 130ทุกตัวแหละครับยืนอยู่นี่ นี่ครับอายุปีกว่าทุกตัว นี่ครับเบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อครับ
นะครับประมาณแท้ครับ
นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ก็โบดจัดเลยพี่น้องครับผมโบดจัด นี่ เอานี่แหละครับเอาส่วนสูงแต่ละตัวประมาณ125 130เด้อพี่น้องเด้ออายุประมาณขวบปีนะครับแต่ละตัว นี่แหละครับ ผู้ใดอยากจะได้ครับผม เป็นสาวนางทุกตัวพี่น้องกำลังเต็มขวบปี นี่ครับ นี่ครับเอาโบดดีนะครับเนาะ นี่แหละครับชุดนี้นะครับเนาะมีทั้งหมด7ตัวมีแต่ตัวงามๆเนอะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้เป็นไว้เป็นชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มนะครับเนาะตั้งหลักเด้อพี่น้องนี่นะครับมีพื้นที่เกี่ยวเขาแล้วปล่อยไส้นี่เป็นตะไนเด้อพี่น้องนี่ครับผมเอา นี่แหละครับผมให้เบิ้งแต่ละโตนะครับภาพรวมเด้อพี่น้องแล้วก็เบิ้งรายละเอียดแต่ละโตครับ
73,500เด็ก
ครับผม
เจ็ดตัวเนี่ย
70,000แมนครับผม
3,500
73,500ครับผม
ครับตัวละ10,500ไหม
นี่ครับเอายกชุดเนาะครับเนาะ นี่ครับหรืออยากจะแยกราคาโตก็แยกได้
ได้
ครับผมนี่ครับเอาไปปล่อยใส่พี่น้องเกี่ยวเข่าออกแล้วปล่อยใส่หญ้าใส่เฟียงนี่เป็นโตไม่ได้นี่
ครับผมตั้งคอกล้อม
นี่ครับ จังแม่นี่พี่น้องเอ้ยครับผมมึงนะครับตัวนี้แม่นี่ส้นสูงประมาณ135บวกๆคุณบ่ครับผมพี่น้องโตยางไงได้ครับถ้า 10,500 ครับผมนี่ครับเอาเต็มเลยแหละ นี่ครับทุกตัวราคานี้ต่อรองได้อีก
ครับผม
ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ ฝากเบอร์ได้ครับบัตร
086
086
8555
8555
328
328ครับผม
ครับพ่ออเนกนะครับพ่อ
พ่ออเนกจากรักภักดีฟาร์มนะครับเนาะบ้านหนองตื้นพี่น้องครับผมตำบลขวาวห้องนี่แหละผู้ใดอยากจะได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับมักของสาวคาถือ
ครับผม <laughs> ในฟาร์มเพิ่นมีงัวเลือดลอยมีงัวงามให้เบิ้งพร้อมพี่น้องผู้ใดอยากจะเบิ้งกับเขาไปเบิ้งได้ นี่นะครับเด้อชุดนี้ผมให้เบิ้งยาวๆแน่จังน้อยครับผมเพราะว่ามีงัวมีแต่ตัวดีๆครับนี่เนาะผู้ใดประกอบการตัดสินใจของพี่ของน้องแหละราคาแบบเกษตรกรเขาจับต้องได้ทุกตัวเด้อครับเด้อ เอาครับผม ขยับมาด้านนี้นะบัดที่นี่ขายกันไหมครับนี่โทษเด้อ ขายแล้ว ครับผมเท่าใดล่ะขายกันเท่าใด
16,600ครับ
16,600นี่พี่น้องเอาแม่ลูกลูกผู้16,600พะนะขายกันไปแล้วครับ นี่เด้อครับผม เอาบัดที่นี่พามาเบิ้งด้านนี้ครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผม มือนี้ของพ่อหมายเป็นยังไงครับ
ได้มาแม่เดียว
นี่ครับเป็นแม่สาว
แม่สาว
แม่สาวพี่น้องเอานี่เด้อครับเด้อ โบดดีโพดดอกพี่น้องโบดยกสูงเลยนี่ครับเบิ้งขาเพิ่นเต็มเลยครับเอาพี่น้องนี่ครับ
หัวรุ่นโดยกำเนิด
หัวลุ้นหัวล้นด้วยกำเนิดเนาะตัวนี้ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ว่า มัน35
135บวกเนาะครับเนาะ นี่ครับ135บวกอายุหลายปานใดเหรอ
อายุปีกับ2 เดือน
ปี2เดือนครับผมประมาณ14เดือนเนาะครับผมนี่ครับเลี้ยงไว้อีกจังน้อยเด้อพี่น้องครับผมหลังปีใหม่ก็อาจจะได้ผสมครับผมแม่นี่เอานี่ครับเป็นแม่สาวหัวโล้นโล้นด้วยกำเนิดพี่น้องเครื่องดำครับผมเอานี่แหละถ่ายดำเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เปิดไว้หลายปานไหนครับ
15,000
15,000 บาทครับผมพี่น้อง
ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้พร้อมพนะพี่น้องนี่เด้อครับเด้อ15,000 บาทนี่ครับผู้ใดมองหานะครับ ราคาแบบเบาๆนะครับเนาะอยากจะได้เอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นี่ครับเอามาตัวเดียว
มาตัวเดียว
ฝากเบอร์นะครับผม
087
087
860
860
4431
4431
ความหมาย
ครับผมความหมายเด้อพี่น้องมันๆครับผมมันๆครับนี่ครับกับบรรยากาศในตลาดครับผมทางพี่เพิ่นกะนี่ครับเอาเดี๋ยวพาขยับมาเบิ้งอีกจักหน่อยนะบัดที่นี่ครับผมชุดสุดท้าย <laughs> ด้านนี้บ่รู้ว่าของผู้ใดเจ้าของเพิ่น นี่นะครับเด้อ ไอ้โทษนะครับคู่นี้ของผู้ใดครับ คู่นี้ของไผ ของผมไปก่อน เพิ่นขายไปครับนี่ เดี๋ยวนะครับเด้อครับหาเจ้าของเพิ่นอยู่ อันนี้ขายไปพ่อขายไป อ๋อเอาบ่เป็นหยังครับผมขายกันน่าจะขายกันเมื่อนั้นแหละเอานี่ครับ นี่ครับโซนนั้นนี่ขึ้นรถเมื่อเราบ่ <laughs> เอานี่ครับ
เมียบ้านครับเมียบ้าน
ขึ้นรถมาแล้ว
กลับบ้าน กลับบ้านแม่น
บ่เป็นไหนขายหมดไป
มันบ่มีคนนี่มาซื้อไว้ใน
เมื่อนี้ตลาดมันชนกันครับกับของน้องกูมันก็เลยบางไงจังหน่อย ตัวนี้ดิครับขายไปนี่ ขึ้นขายไป
ค่อยสุด
เราไปใส่ครับ
แทน
ขายไปครับ
บ่ผมบ่อยากออกซื้อ
เอามาแต่เสียงก็ได้ครับ
มาแต่เสียงนี่นะมันมาแล้วครับ
เอานี่เนี่ยครับผมกะสั่งส่วนทางบนขึ้นรถเมื่อแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ เหลือตัวเดียวว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
13จ้ะ
13,000 บาทครับผมเป็นแม่จังไหน
แม่แยกลูกจ้ะ
แม่แยกลูกเนาะอันนี้ ท้องว่างพี่น้องอ่ะสายเท้าโบดเด้อพี่น้องเด้อ13,000 บาทพะนะตัวนี้ครับผมเป็นแม่แยกลูกท้องว่างส่วนสูงประมาณ140บวกน่าจะได้อยู่พี่น้องเอานี่แหละครับเอาเหลือตัวเดียวนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมเอาฝากเบอร์นะครับ
087
087
990
990
5629
5629ครับผม แม่ต่อมเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะมันหมานครับผมมันหมานครับมื้อนี้ก็งัวบ่หลายปานใดพี่น้องเพราะว่าตลาดมันชนกันครับผมเนาะก็ถึงเขาเจ้าก็สิไปตลาดต่อนะครับเนาะอันนี้ขายกันไหมครับของผู้ใดเนาะ อันนี้ขายแล้วบ่ <laughs> นี่หลงหอดงัวเจ้าของมาเนี่ยเอา <laughs> ตัวนี้ว่าเท่าใด
21จ้ะ
21โอ้ยหลงหอดงัวได้มานี่นะ นี่ครับ 21,000 บาทพะนะอันนี้ก็เป็นแม่สาวเนาะ แดงดีสีย่างเข้มกีบหูดำขอแข้งขาไงกระดูกไงเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับกกหางไงเครื่องดำเนาะนี่อ่ะเบื้องไทยครับผม ส่วนสูงประมาณ140น่าจะได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นี่แหละครับ 21,000 บาท นี่ อายุประมาณเท่าไหร่
ปีกว่าๆนี่แหละจ้ะปี 6 เดือน
ปีกว่า ปี6 เดือนครับกะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลี้ยงไว้อีกจังน้อยครับผมกะเป็นแม่สาวพร้อมผสมละไปเอาง่ายๆครับผม
เดือนสองเดือน
นี่ครับอีกเดือนสองเดือนปีไม่เลี้ยวเนาะเผลอๆได้ผสมเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่ครับผมผู้ใดมองหาเบิ่งครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะเป็นงัวโค้งสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อกระดูกใหญ่ครับผมน้ำไตดีเนื้อหนังดีครับผม 21,000 บาทต่อรองได้ ครับผมเอาย้ำเบอร์อีกรอบได้ไหม
087
087
990
990
5629จ้ะ
5629ครับผมอ่ะแม่สุดเด้อพี่น้องเด้อโศกพาราครับผมอ่ะแม่สุดพนะแม่ตอม <laughs> เอาเดากันเข้าไปแล้วมื้อนี้ครับผมเอามันหันครับ อ่ะนี่ครับสำหรับมื้อนี้ครับชุดนี้กะเบ้าหลุดกะจะหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อติดตามกันไปต่อไปในคลิปข้างหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้กะสวัสดีครับ
แม่กับลูกยับสั้นแม่สาว